ไหม
ครับ
เพชรใหม่นะ
ครับ
ค่ายดาบรัน
ครับ
สารคามนะถ้าดาบรันต้องสารคาม
ครับ ครับ
อ่าโอเคโอเควันนี้วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็ มาสบาย ๆ ครับวันนี้
สบายสบายยังไงแบบน้ำหนักหรือ
น้ำหนักก็สบายครับ
น้ำหนักสบายการฟิตซ้อมล่ะสบายไหม
การฟิตซ้อมก็สบายครับทนได้ครับ
สบายโอ้
โดนแล้วทนได้
โอ้โหจะโดนนะ
ครับ โดนครับ
โดนยกไหน
ประมาณยก สาม ยกสี่โดนจัง
เห็นแบบเห็น เห็นแบบมึนเหมือนกันอ่ะใช่ไหมโดนหมัดหรือโดนศอก
ๆ ก็ทั้งศอกทั้งปลายคางครับ
ปลายคางเนี่ยก็คือโดนเตะเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โดนเตะปลายคาง
ครับ
นี่ถ้าเกิดซ้อมมาไม่ดีเรียบร้อยโรงเรียน
ครับ
ฟังบูสิงห์ <laughs> วันนี้โอเคไหมพอใจขนาดไหน
ก็ยังไม่ค่อยพอใจ
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
เอ่อ ยังรอจังหวะ สอง เยอะไปหน่อย
อ๋อคือคือแทนที่เราเราจะเปิดเกมก่อนแต่เราเรารอพอรอปุ๊บเราก็โดนแข้งโดนอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ รับเยอะไปหน่อย
ใช่ไหม รับเยอะนะแข้งซ้ายเขาออกมานี่โดนตลอดเลย
ครับ
แต่ก็ยังมียังมีความแกร่งยังยังมี
ยังทนได้ครับ
ทนได้แล้วก็มีเข่าด้วยนี่
ครับ
ตกลงเป็นมวยยังไงเนี่ยมวยเข่าหรือมวยหมัดหรือมวยอะไรเนี่ยอ๋อ
ก็ครบเครื่องครับ ตามสไตล์บนเวทีเลยครับ
เออ ครบเครื่องตามสไตล์นะพ่อรันบอกยังไงบ้างเอาไปนี้
พ่อรันบอก เอ่อ ให้
ก่อนชก
มาเก็บชัยชนะที่กรุงเทพให้ได้ครับ
อ๋อตอนนี้ก็เหมือนกับเราเป็นขุนศึกนะ
ครับ
เก็บชัยชนะไปได้แล้ว
ครับ
มาฝากอ่าค่ายมวยสารคามแล้วอยากจะบอกอะไรถึงพ่อรันไหมวันนี้ทำสำเร็จแล้วนี่เอา
ครับ ครับก็ ขอบคุณที่ดูแลเป็นอย่างดีครับ พ่อรันและพี่น้อง
อ่า
ค่ายดาบรันสารคามครับ แล้วก็บอสโจครับ
อ่า ครับ